วันนี้เราทำเมนูปูอ่องกันนะครับ ครับ เราก็เอามันปูไปล้างนะครับ เพื่อไม่ให้มันดำนะครับ เคล็ดลับครับผม เราจะเอากระดองปูนะครับ มาต้มให้มันสีสวยนะครับ ครับผม แล้วเราก็นะครับ ใส่ไข่ไก่นะครับ เข้าไปผสมเลยครับ ปรุงรสด้วยรสดีนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่พริกไทยนิดนึงนะครับ เพื่อความหอมครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเอาไข่กับมันปูที่ผสมกันนะครับ มาเคี่ยวก่อนนะครับ เคี่ยวเสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราก็ตักใส่กระดองปูได้เลยครับ เราก็เอามาปิ้งไฟนะครับ ร้อนๆ นะครับ เสร็จแล้วครับ ปูอ่องของเราครับ ตอนนี้สุกหมดเรียบร้อยแล้วครับ